นู่น น่าจะ 20 เมตรได้นะครับ อันนี้เป็นปั๊มที่ใช้งานสะดวกมากทุกคน นี่ แรงดันก็สูงนะครับ ส่งน้ำได้ไกลมากๆนะฮะ ถ้าเปิดแบบตรงๆนะ ตัวนี้นะครับ นู่น น่าจะ 20 เมตรได้นะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ เอาไปล้างรถล้างลาได้หมดเลยนะครับผม เนี่ยหัวเขาแถมมาให้ก็สามารถเปลี่ยนโหมดได้หลายอย่างนะครับผม น้ำหนักเบาพกพาสะดวกกันน้ำได้ด้วยนะครับ นี่นะครับรดน้ำต้นไม้ได้สบายๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะเป็นหัวแบบไหนก็ได้นะครับผม สายมาเนี่ยอันนี้จะเป็นสายจุ่มไปในสระนะครับ สายจุ่มไปในสระประมาณ 3 เมตรนะครับ 3 เมตร แต่ว่าผมเอาไอ้ที่จุ่มสระเนี่ยมาเสียบทางขาออกดีกว่านะครับ แล้วก็อันเนี้ยเป็นสายยางนะที่เขาให้มานะครับ มี 10 เมตรกับ 20 เมตรนะครับเอาอันเนี้ยมันสระมันอยู่ไกลใช่ไหมฮะผมก็โยนนี่ลงสระไปเลยนะครับ โยนลงสระไปเลย แต่เราก็ใช้งานแบบนี้เห็นไหมเออ <laughs> อันนี้ปั๊มมันน้ำหนักไม่มากอยู่แล้วนะฮะเบามากนะครับ ใช้พลังงานแบตเตอรี่มากิต้านะฮะนี่แบตเตอรี่อยู่นี่นะครับ ก้อนใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับผมนะสูบน้ำต่อเนื่องยาวๆ ได้สบายๆเลยนะฮะใครสนใจตัวนี้น่าสนใจราคาไม่แพงเหมาะกับสาวๆเหมาะกับทุกคนเลยแหละใช้งานในสวนในนาไร่ๆนะฮะหรือว่ารดน้ำต้นไม้ในสวนนะครับ จุ่มในถังนะฮะผสมปุ๋ยผสมยาอะไรเงี้ยก็สามารถพ่นยาได้เห็นไหมนี่เห็นไหมอย่างดีเลยอ่ะใครสนใจชุดนี้ราคาไม่แพงพิกัดที่ลิงก์สินค้าหน้าคลิปนะครับ